วันนี้เจ๊ปานสอยสิ่งนี้มาค่ะ อยากได้มานานแล้ว เพราะ คือเห็นแล้วมันสวยอะค่ะ ชอบตรงที่ว่ามันเป็นกระเป๋าสาน อันนี้นะคะ มีหลายสีให้เลือก เป็นกระเป๋าสานสไตล์มินิมอล ชอบตรงที่สายสะพายเนี่ย เขาปรับระดับได้ด้วย บางทีเราแบบอยากเอ่อ สะพายแบบสั้นๆ ยาวๆได้หมดเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ใส่มือถือได้ มันสูงมาก iPhone ได้ทุกรุ่นเลย อันนี้นะคะเพื่อนๆ หน้าตาน่าใช้ ออกแบบสวยงาม เอาไปเที่ยวหรือว่าใส่ไปเอ่อเก๋ๆ สะพายไปทำงานนะคะ อันนี้คือแบบเหมาะสำหรับผู้หญิงผู้ชายได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็ใช้งานง่าย เปิดสะดวก ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเจ๊ปานใส่รายละเอียดไว้ให้ใต้โพสต์ค่ะ